คุณเป็นเจ้าของกิจการนะ เป็นเจ้าของโรงแรมเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าเป็นเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของโกดังถ้าคุณเป็นเจ้าของคุณรวยได้แน่นอน โอ เคคุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์แล้วก็ขยายสาขาอายุตัวอย่างเช่นคนที่มาทำล่าสุดที่รวยๆคือใครเจ้าของตีน้อยถูกปะเจ้าของ Starbucks เจ้าของ Amazon อะไรก็ตามที่มันมีหลายสาขาเขาเรียกแฟรนไชส์ สาม คือการทำธุรกิจเครือข่าย นะหรือ network นะโอเค และผมก็ไปสมัครขายตรงนะตอนนั้น เพราะว่าขายตรงตอนนั้นมันเป็น network เอาง่ายๆธุรกิจเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็น dropship รู้จัก dropship ไหม มีใครรู้จัก dropship บ้าง ไม่ว่าจะเป็น dropship นะแบบว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าแต่เราไปขายของให้เขาหรือจะเป็น affiliate ณปัจจุบันนี้นะ ถ้าคุณเก่ง3อย่างนี้คุณรวย รวยเลย โอเค ธุรกิจ affiliate จะประสบความสำเร็จคุณต้องเก่ง3อย่างนี้หนึ่งเก่งการขาย ถูกปะ ถูกไหม เมื่อขายได้ก็มีเงินจริงไม่จริง พวกเราว่าจริงไหม หนึ่งเก่งขาย ถ้าเราขายได้เรามีตังค์เรารวยแต่ถ้าเราขายไม่ได้0 บาทจริงไม่จริง นะ สอง สร้างทีมสร้างทีมหมายถึงสร้างอะไรสร้างคนช่วยขาย สร้างคนช่วยขาย พอเราขายได้แล้วเราก็สร้างคนช่วยขาย สามเราสอนคนนั้นให้ขายของได้ นี่แหละ คุณทำ3อย่างนี้ได้คุณรวย แล้วก็คุณจะไปทำขายตรงคุณก็ต้องทำ3อย่างนี้ทำ dropship คุณก็ต้องทำ3อย่างนี้คุณเปิดแบรนด์ของตัวเองคุณก็ต้องทำ3อย่างนี้คุณทำ affiliate marketing คุณก็ต้องทำ3อย่างนี้ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คุณอยากประสบความสำเร็จบนโลกนี้คุณต้องทำ3อย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นคุณเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเปิด1สาขาเพื่อขาย คุณอยากรวยคุณเปิดสาขา2สาขาคือสร้างสาขาเพิ่ม แล้วก็หาคนไปเฝ้าสอนมันขาย เข้าใจปะ เข้าใจหลักการไหมเพราะฉะนั้น <coughs> ผม สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วย3หลักสูตร3อย่างนี้ ผมเข้าไปในขายตรงพร้อมฝึกฝนการขายโอเค ฝึกฝนวิธีการที่จะสร้างทีมสร้างคนแล้วก็สอนคนนั้นค่ะ ผมเลยมาสร้าง บริษัทของผมได้ ผมเลยมาสร้างบริษัทของผมได้ไง ผมมาสร้างบริษัทของผมเนี่ย ยอดขายก็หลักร้อยล้าน กำไรต่อเดือนก็ 3-4 ล้าน 5 ล้านแล้วแต่เดือนนะโอเคพอผมมาสร้างแบบนี้ผมก็สร้างได้เพราะว่าเราสามารถที่จะขายได้สอนคนขายได้ สร้างทีมได้เก็ตปะ มีเข้าใจหรือเปล่า นะ งงไหม มีใครไม่เข้าใจบ้าง อ่ะ คุณขายได้คุณมีตังค์